โอเคเราอยู่ในเกมนี้กัน เดี๋ยวกูขอข้ามโหมดฝึกสอนไปก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ก่อน การตัดต้นไม้เกมนี้เป็นอะไรที่ยากมากๆ โอเค อันนี้ผมเป็นไอ้ดิ เกมนี้เป็นเกมที่ผมแนะนำให้ประธานบาสเล่น มึงด่ากูเล่นตามมันไม่ได้นะเว้ย ให้มึงด่ากูก๊อปมันไม่ได้ เข้าใจไหม เออตัดต้นไม้ก็เสร็จแล้วโว้ย เสร็จแล้ว เออได้มาแล้ว โอเค ผมจะมาอธิบายกันครับเกมนี้ พวกคุณเห็นกล่องสี่เหลี่ยมนั่นไหม นั่นแหละตัวคราฟในเกมนี้แหละ แล้วพวกคุณเห็นนี่ไหม นั่นแหละ ไอ้กิ่งก้านอะไรสักอย่างนี่แหละ มันคือต้นอ่อนของต้นไม้ ถ้าพวกคุณไม่เอาไปปลูก แล้วพวกคุณตัดต้นไม้เกิน15ต้น มึงจะโดนวิญญาณอาฆาตแค้น นั่นแหละคือเหตุผลที่กูตัดไม้แล้วกูต้องปลูก การมีขวานมันเป็นอะไรที่ตัดไม้เร็วมากๆ เมื่อเทียบกับการไม่มี พูดจริงนะเว้ย กูมาตัดไม้อีกที่ เฮ้ยนั่นมันคนป่า เห็นนั่นไหมตัวดำๆเดินไปเดินมาน่ะ กูไม่รู้นะพวกคุณเห็นไหมเพราะมันอยู่ขอบด้านซ้ายมือกู มั้งด้านซ้ายหน้าจอ <coughs> ถ้าพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภารกิจแรกวันนี้คือการสร้างบ้าน แค่นั้น เออ จบ ผมมีไม้เยอะโคตรหลังจากการตัดต้นไม้หลายต้น จริงๆมันไม่เยอะขนาดนั้นนะ ไม่ถึง2สเต็กด้วยซ้ำ เอาจริงๆไม่ถึง1สเต็ก แต่นี่ผมก็ฆ่าอุปกรณ์จำเป็นมา3อย่าง แล้วกูฆ่าคนป่าตายเมื่อกี้ ตัดต้นไม้ แล้วก็ตัดต้นไม้ นี่ดูเหมือนว่าจะ เออนั่นแหละก็กูก็ตัดไปเรื่อยๆ แต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้กูเกือบตายอยู่ อุ้ย ไม่ใช่เหตุการณ์นี้เว้ย มึงคิดว่ากูจะสู้กับไอ้มนุษย์ต้นไม้นี่ไม่ได้เออ มันกากนะ แต่ถ้ามันเล่นหมาหมู่คือกูตายแน่นอน นี่ก็เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมมันดูแหลกอย่างเงี้ย นี่มันรูปปั้นอะไรวะ น่าสงสัย โอ้ยหล่น กูรน กูรน กูโดนกระทืบ กูโดนกระทืบ โอเคไม่เตย แถวนี้ก็ทำเลดีเลยนะเนี่ยสำหรับการสร้างบ้าน ไอ้พวกคนป่าพวกนี้มันจะมาไว้ตังมึง ถ้ามึงเผลอ ตัวกูเผลอฆ่าแล้วกูเอาไป ไม่ ไม่ได้เผลอจริงๆกูจะฆ่ามันเพื่อเอาเนื้อนั่นแหละ แต่เอาสรุปจริงๆกูลืมแดกเนื้อมัน ดูว่าใกล้มืดแล้ว กูขอเล่นคูณสอง โอเค ตัดมาหลังจากสร้างบ้านเสร็จ ทีนี้กูก็จะลงเหมืองนะ โอ้โห จริงๆก็แค่สร้างขุดเส้นทางเพื่อหลบหนี ยามจำเป็นเมื่อมี monster บุกมา ง่ายๆคือกูสร้างบังเกอร์นั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นบังเกอร์ใต้ดินที่กระจอกง่อยๆ โอเค เดี๋ยวกูขอเล่นคูณสองนะ โอเค ตัดมาหลังจากที่กูพยายามทำอะไรบางอย่าง จริงๆก็แค่ทำช่องทางขุดเหมืองแค่นั้นแหละ กูก็ทำอุปกรณ์หินเพื่อ ความสะดวกสบาย สร้าง pickaxe ก่อนเพราะว่าแถวนี้มันมี ไอ้แล้วมันมีแร่ copper เยอะ ไอ้คนป่าตายซะ แล้วผมก็ดวงดีที่ฆ่าซอมบี้แล้วได้ถ่านมา ไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าใน Minecraft อะไรจำเป็น ถ้าลง mod เกี่ยวกับความมืดอะแสงไงล่ะ กูได้แสงมาแล้ว มอแค่ทอยโง่ๆผมบอกแล้วว่าแถวนี้มันมี copper ทองแดงนั่นแหละ ที่นี่ทำเลดีซะด้วยนะ โอเค เดี๋ยวกูค่อยเล่นคูณสองไปนะ เกมนี้มี monster เยอะ monster ที่ แล้วเกมนี้มี resource pack ด้วยแต่กูไม่ใส่ ก็คล้ายๆกับ Minecraft นะ มึงไปทำไอ้เบิร์ดได้เพื่อให้บ้านมันลง resource pack ไอ้อะไรวะ resource pack Minecraft ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน Minecraft อ๋อกูลืมเล่นคูณสองนี่หว่าเฮ้ย กูตก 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 อ๋อ มีไม้อยู่นี่หว่า ต่อขึ้นมา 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 โอ้เชิดกูเจอ skeleton โอ้เรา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 โอ้เรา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 เรียบร้อยจิตวิญญาณโจโจ้ไม่ใช่ละเอียดกูก็พยายามครับของไปเรื่อยๆ โอเค จะอย่างน้อยก็มีแสงสว่างเพิ่มมาแล้ววะ เกมนี้ค่อนข้างจะมืดมากๆ กูโต มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เนี่ยมัน นะนี่ นั่นมันสไลม์นี่หว่า แน่นอน มีอยู่นี้ต้องฆ่าอยู่แล้ว แต่อุปกรณ์กูใกล้แตกแล้ว ครับ ดาบ โอ้ การสู้กับสไลม์ในเกมนี้ ถ้ามึงเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ มึงไม่ควรสู้ด่วนๆ ถ้ามึงยิ่งอยู่ในที่แคบนะ เพราะว่าถ้าสไลม์มันตายมันจะแตกตัวออกมาเป็นสองตัว แล้วมันจะรุมกระทืบมึงเหมือนในไมน์คราฟอะ แต่แค่จำนวนมันจะน้อยกว่า อ๋อ แล้วเกมนี้สไลม์มันมีหลายสีด้วยนะ อ๋อ แล้วตอนนี้กูไปไล่หมา ถึงยืนนิ่งอยู่เนี่ย กูไปไล่หมาอยู่ มาแล้ว ลูกผู้ชายแฟนเอล ไม่ใช่เหรอวะ ก็เราก็จะพยายามที่จะเผาคอปเปอร์กัน ไม่คอปเปอร์เลยแหละ อันนี้กูจะไม่ได้นะ แล้วค่อยไปศึกษาดูแล้วกัน ก็ดูจากเลือดก็ใกล้ตายแล้วแหละ ทีนี้ก็ออกไปหาอาหารก่อน แกปโป้ แกปโป้ นั่นมันครีปเปอร์ แกปโป้ โอ้ นี่มันไก่นี่หว่า แกปโป้ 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 โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมได้อาหารกินแล้วกัน โอเค ก็กลับมาที่เดิมแล้วนะ เฮ้ย มึงเข้ามาอะไรบ้านกูเนี่ย ตายซะ โอ้ ตอนนี้กูจะแม็กฆ่ามันดีกว่า เดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ เพราะโดนกูฆ่ายังไงล่ะ เมื่อกี้โฆษณาใช่ไหม ผมเล่นปิดเนี่ย ถึงมันมีโฆษณายังไงเหรอ ก็ดูสุดข้ามของอะนะ โอเค หลังจากที่กูลงผ่านที่อยู่หน้าบ้านกูอะ โอเค ตกหายไปแล้ว ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมตีนะ เดี๋ยวมันตาย เลือดมันน้อย โอ้โห เร็วเว้ย ต้นไม้หน้าบ้านกูต้น ขึ้นโคตรเร็วเลยอะ แล้วล่ะ แต่แล้วล่ะ เจ็บ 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 โอเค ตัดเสร็จแล้วนะ จึ๊บ ไม่ต้องสงสัยว่าผมจะเอาไอ้พวก copper นี่มาทำอะไร มัน copper หรือเหล็กวะ โอเค กูบอกไปที่เดิม กูคิดเองว่ามันเยอะกว่าเดิมวะ ใช่แหละ มันเยอะกว่าเดิม ก็ใกล้จบคลิปแล้วนะทุกคน วิจารณ์ด้วยนะว่าถ้าชอบหรือไม่ชอบอ่ะ มึงมาวิจารณ์ใต้คลิปเลยแต่อย่าด่าก็พอ ใต้คอมเมนต์เนี่ย มึงมาวิจารณ์เลยแต่อย่าด่าก็พอแค่นั้นแหละ โอเค ปิดซีปิดเกตเอาไม่ใช่เหรอวะ ทีนี้เราก็จะมาขยายเหมืองที่เราจะขุดกันนะ เอ้ย มึงได้ยินไหม ชัดไหม ว่าไม่น่าชัดว่ะ โอเค ทีนี้ก็มาขุดต่ออีกที เกมนี้มันยังมีแร่ต่างๆที่ และเกมนี้ยังมีการกรีดยางไม้ด้วย โอเค จบคลิประบาย ไอ้ที่ทำคลิปช้าไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่กูมีโอกาส ป้ากูใช้เอเล่นหัวอยู่ แค่นั้นแหละ